ครับ สวัสดีครับพบกับผมมอสจาก Motto Creator Channel กับการดูดวงไพ่ทาโร่เพื่อความบันเทิงเช่นเคยนะครับ ย้ำทุกครั้งย้ำเสมอว่าผมดูด้วยความตั้งใจ แต่อยากให้คุณผู้ชมรับชมด้วยความผ่อนคลาย อย่าเอาไปตัดสินชีวิตนะครับนะ เพราะนี่คือดวงโดยรวมโดยกว้างไม่ใช่ดวงของท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากต้องการดูให้แม่นยำมากขึ้นสามารถทักทายมาดูกันส่วนตัวได้ที่ ไลน์ ไอ ดี motto เก้าห้า ที่ให้ไว้นี้ค่าครูเท่าไหร่ก็ได้ตามศรัทธาครับผมและการดูดวงดูไพ่ในวันนี้ก็จะเป็นการดูแบบ Pick a Card เลือกไพ่เช่นเคยนะครับ มีไพ่ให้เลือกสามกองนะครับ กองที่หนึ่งสีเหลืองหลวงพ่อทันใจ กองที่สองสีม่วงหลวงพ่อรวย และกองที่สามสีแดงพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ อยากให้เลือกเพียงกองเดียวเท่านั้นเพื่อพลังงานที่ตรงที่สุดกับตัวท่าน แต่ถ้ารู้สึกไม่ตรงสามารถทำสมาธิใหม่แล้วเลือกดูกองอื่นได้ไม่ต้องซีเรียสนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนหัวข้อในวันนี้เราจะดูหัวข้ออะไรกันก็ไปดูกันเลยครับ หัวข้อที่เราจะดูกันในวันนี้ก็คือ ข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้นะครับ หัวข้อน่าสนใจอีกเช่นเคยคุณขอมาเราจัดให้ ข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้จะเป็นยังไงบ้างนะ คุณกองที่หนึ่งคุณได้ไพ่แปดดาบ Eight of Swords อ่า ราชาถ้วย King of Cups หกเหรียญ Six of Pentacles หกไม้เท้า Six of Wands อืม มีความสำเร็จรออยู่แน่ๆ หนึ่งเหรียญ Ace of Pentacles หกดาบ Six of Swords เจ็ดเหรียญ Seven of Pentacles และก็สุดยอดปิดท้ายด้วย The Sun ความสำเร็จมาแน่ๆ คุณกองที่หนึ่งนะ ข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้ คุณจะได้รับความประสบความสำเร็จไม่อย่างใดก็อย่างหนึ่งแน่ๆ ดูทรงจากพลังงานไพ่แล้วคุณมีโอกาสที่จะมีเรื่องที่รอคอยอยู่ เป็นการรอคอยอันยาวนาน ไม่ว่าจะเป็นความผิดหวังเสียใจหรือแม้แต่ความท้อแท้ใดๆที่ลากยาวมาจนถึงปัจจุบันและยังแก้ไขไม่ได้สักทีนะข่าวดีคือปัญหาของคุณกำลังจะคลี่คลายเร็วๆนี้แล้วนะครับ ตามบุญวาสนาแต่ละท่านไม่สามารถเท่ากันได้ทุกท่านนะครับ นี่คือดวงรวมนะ ไพ่มาอย่างนี้ผมอ่านอย่างนี้ อืม ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะมีปัญหามืดแปดด้านขนาดไหน ตามภาพเนี่ยมันดิ้นไม่หลุดเนี่ยมันถูกมัดไว้ถูกปิดตาไว้แบบเนี้ย ทางออกทางคลี่คลายมันจะมาเร็วๆนี้แล้ว แล้วจะมายังไง ดูทรงแล้วจากพลังงานไพ่จะมีผู้ใหญ่ใจดียื่นความช่วยเหลือมาให้ ไม่มากก็น้อย มีโอกาสได้รับความช่วยเหลือได้หลากหลายรูปแบบทั้งการช่วยเหลือเป็นการเงินก็ได้ หรือจะได้รับคำแนะนำดีๆก็ได้ เพราะว่าบางทีผู้ใหญ่บางท่านอาจจะไม่ได้มีเงินมากมาย มาสนับสนุนเราได้ แต่ท่านมีประสบการณ์ดีๆ มีข้อคิดดีๆ หรือมีเคล็ดวิชาดีๆ บางท่านอาจจะได้ตำราดีๆ ที่เอามาประยุกต์ใช้ประกอบอาชีพได้นะครับ เป็นความรู้จากผู้ใหญ่อะไรแบบนี้ บางท่านอาจจะเจอครูบาอาจารย์ที่ดี มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ให้วิชาทำมาหากินมาในสาขาวิชาชีพต่างๆแนะนำเคล็ดวิชาเคล็ดลับต่างๆให้คุณเอามาประกอบอาชีพได้ให้คุณเอาไปแก้ไขปัญหาที่เคยเกิดขึ้นมาในอดีตได้แบบนี้หรือแม้แต่การชักชวนกันไปทำบุญกุศลการแนะนำเคล็ดดีๆในการตั้งจิตฝึกใจฝึกสมาธิอะไรแบบนี้ทำให้คุณใจเย็นมากขึ้นมีความสงบทางใจมากขึ้นในเบื้องต้นก็ได้พอใจสงบทำอะไรมันก็ง่ายขึ้นไอ้ภาระใหญ่ๆที่เคยรู้สึกว่าดิ้นไม่หลุดมองไปทางไหนก็มืดมนมืดแปดด้านเมื่อคุณมีสมาธิมันก็จะมีปัญญานะมีสมาธิมีปัญญาโดยอัตโนมัติ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกล ไม่ว่าคุณจะเจอปัญหาใดๆอยู่ก็แล้วแต่ข่าวดีที่จะเข้ามาทำให้คุณชื่นใจคือจะได้รับโอกาสดีๆดังกล่าวเน้นย้ำเลยว่าจากผู้ใหญ่ใจดีไม่ว่าจะเป็นการช่วยเหลือนะย้ำนะการเงินหรือให้เป็นความรู้ก็ได้ แล้วคุณยังมีโอกาสเดินทางด้วยเดินทางเพื่อไปทำอะไรบางอย่างเดินทางเพื่อความก้าวหน้าเดินทางเพื่อไปศึกษาต่อบางคนอาจได้ทุนไปศึกษาต่อหรือได้รับสปอนเซอร์ได้มีผู้สนับสนุนให้คุณเดินทางไกลไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนแบบนี้เป็นไปได้ทั้งศึกษาต่อทั้งทำงานต่างแดนไกลบ้านอะไรก็เป็นไปได้หมดนะครับใบนี้มาโดดเด่นมากเรื่องการเดินทางหากชีวิตคุณต้องเดินทางอยู่แล้วเป็นประจำนั่นแปลว่าคุณก็มาถูกทางพอสมควรคุณสามารถใช้การเดินทางของคุณให้เกิดประโยชน์ในแต่ละวันหรือแต่ละสัปดาห์แต่ละเดือนที่คุณเดินทางนั้นขอให้คุณใช้เวลาอย่างมีประโยชน์เต็มที่ไม่ว่าคุณจะไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่จะอยู่บ้านหรือจะไปไกลบ้านหรือจะไปต่างถิ่นต่างแดนไม่ว่าจะเป็นต่างเมืองต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือแม้แต่ต่างประเทศก็แล้วแต่ใช้เวลาทุกนาทีให้คุ้มค่าที่สุดและปัญหาคุณจะคลี่คลายได้ จากการแนะนำของผู้ใหญ่ดังกล่าวเมื่อกี้นะผู้ใหญ่ใจดีถ้าเขาไม่ได้ให้เงินโดยตรงเขาอาจจะให้คำแนะนำดีๆให้เคล็ดวิชาดังกล่าวเมื่อกี้ คุณจะค่อยๆพลิกฟื้นขึ้นมาได้ชีวิตคุณจะค่อยๆก้าวหน้าใครที่ประสบการณ์ติดขัดมานานไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็แล้วแต่ทั้งการงานการเงินชีวิตส่วนตัวจะค่อยๆพลิกฟื้นกลับมาเติบโตได้คาดหวังได้ถึงการเติบโตการก้าวหน้าใครที่หยุดนิ่งชะงักมานานชีวิตไม่ก้าวหน้าหรือว่ารู้สึกไปเองว่ามันไม่ค่อยมีความก้าวหน้าคุณจะเจอทางสว่างที่ดีขึ้นจากการเอื้ออำนวยของผู้ใหญ่ใจดีดังกล่าวโดดเด่นมากถ้าคุณทำงานประจำอยู่หรือมีเจ้านายอะไรแบบนี้คุณมีโอกาสที่จะได้รับความเอ็นดูจากเจ้านายเพราะคุณเป็นคนที่ทำงานดีคนหนึ่งมีความรับผิดชอบมากๆคนหนึ่งทำให้ผู้ใหญ่เล็งเห็นแล้วก็ดังกล่าวไปแล้วเมื่อกี้บางท่านมีโอกาสได้รับการสนับสนุนให้ไปศึกษาต่อถ้าท่านที่ทำงานประจำมีโอกาสถูกส่งไปดูงานคนที่ทำงานอิสระมีโอกาสได้รับทุนหรือได้รับโอกาสในการเดินทางไปสู่ที่ที่เจริญบางท่านอาจจะได้ไปศึกษาดูงานในที่ที่เจริญและเอาการศึกษาดูงานนั้นกลับมาพัฒนางานตัวเองแบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับ The Sun ปิดท้ายใบสรุปขนาดนี้สบายใจได้ ปัญหาทุกอย่างของคุณที่เคยมีอยู่จะคลี่คลายแน่นอน ช้าบ้างเร็วบ้างมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บุญวาสนาแต่ละท่านไม่เท่ากัน แต่ยืนยันว่าข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจจะมาเร็วๆนี้แน่นอน ในเรื่องของการพัฒนาชีวิต ชีวิตที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นอะไรแบบนี้ การได้รับความเอ็นดู การได้รับความช่วยเหลือ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโดดเด่นมากจากผู้ใหญ่ดังกล่าวเน้นย้ำเลยว่าจากผู้ใหญ่ใจดี ไม่ว่าจะเป็นใครเจ้านายของคุณหรือว่าญาติผู้ใหญ่ของคุณคุณพ่อคุณแม่ใครก็ได้ทั้งนั้น ที่เป็นผู้ใหญ่ใจดีที่สามารถให้เงินได้ให้ความรู้ได้ให้โอกาสได้อะไรแบบนี้ ข่าวดีของคุณมาถึงแล้วน้อมรับไว้นะครับ ส่วนคุณที่บอกว่าเอ้ยดูดวงก็ว่าดีแต่ทำไมชีวิตจริงยังไม่ดี ก็ต้องทำใจเผื่อไว้ว่าดวงคนเราไม่สามารถตรงกันได้ทุกคน การดูดวงรวมกับชีวิตจริงมีโอกาสคลาดเคลื่อนได้ แล้วก็ขึ้นอยู่กับชีวิตจริงของคุณด้วยว่าคุณปฏิบัติตัวยังไงนะครับ ไม่ใช่ว่ามาดูดวงดีแล้ว แต่ไม่ลงมือทำไม่เอาไปลองประยุกต์ใช้แบบนี้ ยังคงใช้วิธีเดิมๆที่ผิดพลาดมามันก็ไม่ได้ดีขึ้น อันนี้ต้องแนะนำตรงๆนะครับอ่าดูดวงดีแล้วต้องเอาไปประยุกต์ใช้ปรับปรุงใช้อะไรที่เคยทำมาแล้วผิดพลาดล้มเหลวไม่ได้ผลลองปรับวิธีใหม่แบบนี้ ถ้าเราทำแบบเดิมๆแล้วคาดหวังผลลัพธ์ใหม่ๆ มันก็เป็นไปไม่ได้ถูกไหมครับ ประมาณนี้นะ ลองดูดวงให้เกิดประโยชน์เอาไปประยุกต์ใช้เป็นแนวทางคำทำนายดีๆ รับไว้เป็นกำลังใจและเป็นแนวทางได้ผมเน้นย้ำเสมอกับการดูดวงให้เกิดประโยชน์ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองสองกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สองนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้นะครับในหัวข้อ ข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้นะครับ น่าสนใจอีกเช่นเคยคุณขอมาเราจัดให้ครับผมนะ ข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้จะเป็นอะไรได้บ้างคุณกองที่สองคุณได้ไพ่ เก้าดาบ Nine of Swords อือหือ ปัญหาหนักอกหนักใจจะคลี่คลายใช่หรือไม่เดี๋ยวมาดูกัน ห้าเหรียญ Five of Pentacles บางท่านมีความขัดสนอยู่แต่มันจะดีขึ้นแน่นอน อัศวินเหรียญ Knight of Pentacles การเงินกำลังจะดีขึ้นแล้วอ่า Justice ทำอะไรได้อย่างนั้นได้รับความยุติธรรม The Fool ชีวิตจะกลับมามีความสดใสอีกครั้งสดใสยังไง เดี๋ยวมาขยายความกันนะ The Hierophant ชัดเจนมาก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดวงดี ดวงเป็นขาขึ้นอยู่ตอนนี้ อาสี่เหรียญ Four of Pentacles แต่ก็มีคำเตือนเล็กน้อย เพื่อความสมบูรณ์แบบในระยะยาวนะครับสองเหรียญ Two of Pentacles โอเค กองนี้ถือว่าดีค่อนข้างดีมีคำเตือนเล็กน้อย ไม่ต้องกังวลไปเดี๋ยวเรามาขยายความกันคุณกองที่สอง ข่าวดีที่จะเข้ามาทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้ของคุณกองที่สองมีแนวโน้มที่จะเป็นเรื่องการเงินเด่นนะครับ การเงินเด่น หากคุณไม่ได้มีปัญหาการเงินเลย แปลว่าคุณอาจจะได้รับโชคลาภด้านอื่น หรือโชคดีด้านอื่นก็ได้เช่นกันขอให้ดูไปด้วยกันก่อนนะ เรามาขยายความกันตามหน้าไพ่เลยตอนนี้คุณมีปัญหาอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหลายอย่าง ที่ทำให้เกิดความภาวะฟุ้งซ่านเครียดกังวลวิตกกังวลนอนไม่หลับหรือฝันร้ายตรงไม่ตรงลองดูนะครับนะ บางทีคนเราปัญหาใหญ่ไม่เท่ากันความรู้สึกที่มีต่อปัญหาไม่เท่ากันบางคนรู้สึกปัญหาเท่านี้เล็กมากจิ๊บจ้อยแต่บางคนกลับรู้สึกว่าปัญหาแบบเดียวกันนั้นช่างยิ่งใหญ่เหลือเกินอะไรแบบนี้ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอในสภาวะแวดล้อมแบบไหนโตมายังไงครอบครัวเป็นยังไงคนแวดล้อมเป็นยังไงก็เอาว่ากันไปที่แน่ๆคือตอนนี้คุณรู้สึกว่าคุณอยากตื่นจากฝันร้ายนี้เต็มที่แล้วที่ผ่านมามันอาจจะมีความขัดสนลำบากยากแค้นบางคนขัดสนการเงินโดยตรงบางคนไม่ได้ขัดสนการเงินแต่มีความทุกข์ใจเรื่องอื่นญาติพี่น้องไม่ดีลูกทะเลาะกันลูกหลานไม่ปรองดองอะไรแบบนี้หรือแม้แต่ญาติผู้ใหญ่ไม่เข้าใจมีการทะเลาะกันในครอบครัวหรือแม้แต่การผิดใจกับเพื่อนฝูงเพื่อนสนิทมิตรสหายไม่ลงรอยกันแบบนี้ปัญหาใดๆก็แล้วแต่จะคลี่คลายด้วยดีแต่พลังงานกองนี้ ผมค่อนข้างให้น้ำหนักไปในเรื่องการเงินการใช้ชีวิตอ่า เศรษฐกิจส่วนตัวอะไรแบบนี้ ทายว่าการเงินคุณจะดีขึ้นถ้าคุณมีปัญหาการเงินการเงินคุณจะดีขึ้นหนึ่งมีโอกาสได้รายได้เพิ่มจากทางใดทางหนึ่งหรือหลายช่องทางคุณอาจจะมีไอเดียในการหารายได้เสริมเพิ่มการสร้างงานด้วยตัวเองหรือแม้แต่การได้รับข่าวดีได้รับคำแนะนำดีๆจากคนใกล้ชิดว่าเออลองทำงานนี้ดูสิลองทำงานนั้นดูสิเฮ้ยคุณมีความสามารถอย่างนี้ลองเอามาสร้างงานดูไหมอะไรแบบนี้แทนที่จะรอไปสมัครงานที่นั่นที่นี่สร้างงานเองเลยแบบนี้เป็นไปได้คุณอาจจะมีความสามารถใดๆอยู่แล้วมองข้ามตัวเองมองข้ามความสามารถของตัวเองจนคนอื่นได้มาเห็นและถูกสะกิดถูกชี้นำแบบนี้เป็นไปได้เหมือนการค้นพบตัวเองนี่คือช่องทางแรกช่องทางที่สองในบางท่านที่ การเงินขัดสนแล้วมีลูกหนี้ถูกยืมเงินไปอะไรแบบนี้มีโอกาสที่ลูกหนี้จะนำเงินมาคืนเป็นไปได้แต่ก็อย่าเพิ่งคาดหวังว่าจะต้องมาปุบปับเพราะดวงคนเราไม่สามารถตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับนะคำทำนายผมไม่สามารถไปครอบงำควบคุมชีวิตคุณได้แต่ไพ่มาแบบนี้เราก็ทำนายแบบนี้เอาว่าการเงินจะดีขึ้นไม่ว่าช่องทางใดช่องทางหนึ่งสร้างเงินได้เองลูกหนี้เอาหนี้มาคืนมีคนหยิบยื่นโอกาสให้แม้แต่มีคนเห็นความสามารถของคุณแล้วให้เงินสนับสนุนคุณเพื่อหวังผลประโยชน์ร่วมกันประมาณว่าให้คุณใช้ความสามารถของคุณสร้างผลงานให้เต็มที่แล้วพอได้กำไรมามาแบ่งกันอะไรแบบนี้โดยเขาออกทุนให้มีนายทุนว่าอย่างนั้นว่าง่ายๆนะครับเออแล้วก็ คนที่รอคอยสิ่งใดๆอยู่รอคอยผลใดๆอยู่รอลุ้นเรื่องใดๆอยู่คุณจะได้รับความยุติธรรมเรียกว่าทำอะไรไว้จะได้รับผลตอบแทนนั้นที่สมควรถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดคุณจะได้สิ่งดีๆแน่นอนไม่ต้องกังวลแต่ถ้าท่านใดทำเรื่องไม่ดีไว้ก็ต้องขออนุญาตแนะนำตรงๆว่าท่านก็จะได้รับผลตอบแทนของการกระทำนั้นๆนะครับทำดีไว้ได้ดีแน่นอนแต่ถ้าทำไม่ดีไว้ก็ต้องชดใช้ไปตามสิ่งที่ทำไว้อันนี้เราแนะนำกันตรงๆไม่อวยกันไม่เข้าข้างกันนะครับ เอาเป็นว่าถ้าคุณทำดีมาโดยตลอดคุณไม่ต้องกังวลผลดีกำลังมาความชื่นใจกำลังมาความสดใสร่าเริงในชีวิตกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะ จากแต่ก่อนที่เคยหม่นหมองอมทุกข์อยู่เครียดนอนไม่หลับฝันร้ายดังกล่าวเนี่ย โอกาสดีๆจะเริ่มกลับเข้ามาในชีวิต ท่านที่ขัดสนจะเริ่มมีการหมุนเวียนของการเงินที่ดีขึ้นดังกล่าว ไม่ว่าจากทางใดทางหนึ่ง พอเงินเริ่มหมุนเวียนแล้วคุณก็จะใช้ชีวิตได้ลื่นคล่องขึ้น อยากทำอะไรก็จะได้ทำอยากกินอะไรจะได้กิน อยากทำธุรกิจมีโอกาสได้ลงทุน แต่ก็มีคำเตือนเล็กน้อยว่าอ่าตอนนี้สภาพคล่องคุณอาจดีขึ้น แต่มันยังไม่ถึงขั้นร่ำรวยมหาศาลนะ เพราะฉะนั้นก็บริหารการเงินให้ดี อย่าให้เกิดความผิดซ้ำซาก ถ้าใครเคยไปช่วยเหลือคนไว้แล้วโดนหักหลังโดนโกงโดนเบี้ยวอะไรแบบนี้ อย่าให้เกิดความผิดซ้ำซาก อันนี้แนะนำกันตรงๆนะครับ บริหารการเงินให้ดีจัดสรรให้ดีจะใช้ลงทุนเท่าไหร่เก็บออมเท่าไหร่เผื่อค่ารักษาพยาบาลเผื่อฉุกเฉินเท่าไหร่อะไรแบบนี้ จัดสรรบริหารการเงินใหม่ แล้วชีวิตคุณจะลื่นคล่อง ข่าวดีก็คือตอนนี้คุณเป็นช่วงดวงขาขึ้น ไม่ว่าคุณจะนับถือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ หรือมีความเชื่อแบบใดก็แล้วแต่ ขอให้คุณทำตามความเชื่อคุณให้เต็มที่ ดวงคุณกำลังเปิด ค่อยค่อยๆเปิด แล้วตอนนี้เรียกว่ามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่บุญวาสนา แต่พลังงานมาแบบนี้ผมทายตามไพ่เลยว่า ดวงคุณเปิดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ข้างคุณและคุณกำลังมีข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้ โดดเด่นมากเรื่องการเงิน ความลื่นคล่องของสภาพเศรษฐกิจโดยรวมของส่วนตัวหรือจะทางของครอบครัวอะไรก็แล้วแต่ เรียกว่าจะมีกินมีใช้มากขึ้น หรืออย่างน้อยที่สุดถ้าขัดสนก็จะกลับมามีกินมีใช้เหมือนเดิม สามารถมีเงินไปจับจ่ายใช้สอยเอาไปลงทุนได้ตามอัตภาพตามสมควร เน้นย้ำว่าบริหารการเงินดีๆ อย่าให้เกิดการผิดพลาดซ้ำสองแล้วชีวิตคุณจะดีจะลื่นคล่องไปอีกยาวๆเลยนะครับ ความสุขรออยู่ความสุขใกล้เข้ามาแล้ว ยินดีล่วงหน้านะครับ ขอให้มีความสุขตามอัตภาพและรักษาเอาไว้ดีๆ ด้วยความไม่ประมาทนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปต่อกองสามกันเลยครับไป โอเคครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามนะกับการดูดวงไพ่ทาโร่ Pick a Card วันนี้ในหัวข้อ ข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้นะครับ คุณที่เลือกไพ่กองที่สามคุณได้ไพ่ สิบดาบ Ten of Swords โอ้โห เจออะไรมาเนี่ย ปัญหารุมเร้าหรือเปล่า Death ไม่ต้องกลัว Death นะครับ Death มันคือการเกิดใหม่ชีวิตใหม่แบบนี้ เออ ไม่ต้องไปกลัว Death The Magician เกิดใหม่ราวปาฏิหาริย์เดี๋ยวมาดูกันว่ายังไง อะไรจะเกิดขึ้น Judgment วันพิพากษา ทำอะไรไว้จะได้อย่างนั้นได้รับสิ่งที่ควรได้ แล้วก็ The Hermit สติมาปัญญาเกิดอยู่กับตัวเองเยอะๆ ทำสมาธิได้ก็ทำอะไรแบบนี้อ่าสิบไม้เท้า Ten of Wands จะได้รับความรับผิดชอบ จะมีความรับผิดชอบใหญ่ๆมาให้ทำและทำแล้วดีด้วยเก้าเหรียญอ่า สองไม้เท้า Two of Wands โอเคนะครับ คุณกองที่สามข่าวดีที่จะมาทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้ ดูทรงแล้วเป็นเรื่องของชีวิตประจำวันชีวิตส่วนตัวการงานความรับผิดชอบอะไรทำนองนี้ หรือแม้แต่การรอคอยอะไรมานานจะได้รับผล จะได้รับการประกาศผลเร็วๆนี้นะครับ อย่างแรกๆเลยไม่ว่าคุณจะทำอะไรอยู่เป็นใครที่ไหนทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ คุณมีโอกาสที่จะค่อนข้างเครียดเออเหมือนภาระรุมเร้าความสิบดาบโดนทิ่มแทงเต็มหลังเลยตามเนี้ยนะตามภาพเนี่ยนะผมอ่านตามหน้าไพ่เลยนะ ภาระของแต่ละคนหนักเบาไม่เท่ากันขึ้นอยู่กับว่าสเกลของภาระที่แบกอยู่โอเคแต่ละคนมากบ้างน้อยบ้างหนักบ้างเบาบ้างบางคนแบกของเบาแต่ว่าอาจจะ มีความท้อถอยทำให้รู้สึกหนักก็เป็นไปได้บางคนภาระหนักแต่ใจสู้ก็รู้สึกว่าเบาสู้ไหวอะไรแบบนี้กำลังใจสำคัญขนาดของภาระก็สำคัญอันนี้เราไม่ว่ากันแต่เราจะพูดรวมๆไปว่าคุณมีภาระแน่นอนไม่ว่าภาระกายภาระใจหรือความเศร้าหมองใดๆข่าวดีคือคุณกำลังจะได้รับชีวิตใหม่การได้รับชีวิตใหม่คืออะไรในทางการดูดวงไพ่ทาโร่ไพ่ Death มาคุณไม่ต้องกลัวอย่าไปตีความตรงตัวว่าความตาย Death ตำราสากลเขาว่าไว้ว่าคือ the new beginning การเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยการเริ่มต้นใหม่ที่ดีราวปาฏิหาริย์เลยนะครับคุณครับพูดกันบ้านๆดิบๆเลยก็คือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่เออเป็นคำอุปมาอุปไมยเหมือนตายแล้วเกิดใหม่ไม่ใช่ว่าตายจริงนะไม่ต้องกลัวเดทบอกแล้ว เหมือนได้รับชีวิตใหม่ราวปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์นี้จะมาจากทางไหนได้บ้างอ่าหนึ่งคุณนับถืออะไรมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นับถือไหมมีความเชื่อแบบไหนอะไรยังไงก็แล้วแต่คุณทำไปตามปกตินะหนึ่งนะสองคนแวดล้อมนี่นี่นี่คนแวดล้อมแล้วก็ภาระที่คุณแบกอยู่ภารกิจที่คุณทำอยู่ อ่าคุณมีโอกาสที่จะต้องแบกภาระหนักต่อไปอีกสักระยะใหญ่ๆหรืออีกระยะยาวแต่การแบกภาระนี้บอกเลยว่าจะนำข่าวดีมาให้ คุณต้องแบกภาระหนักทำงานหนัก ไม่ใช่ว่าไม่ดี งานหนักของคุณจะนำรายได้หรือนำผลตอบแทนที่ดีมาให้ ช่วงเวลานี้ไม่ว่าคุณจะรอผลตอบแทนอยู่ด้วยใจจดจ่อแค่ไหนขอให้คุณมีสติมีสมาธิอยู่เสมอพยายามเก็บเนื้อเก็บตัวสักหน่อยอย่าสังสรรค์มากอย่าพบปะผู้คนมากเกินไปเพราะบางทีการฟังคนโน้นทีคนนี้ทีคนนั้นพูดอย่างนั้นคนโน้นพูดอย่างนี้ถูกวิจารณ์อย่างนั้นอย่างนี้มามันทำให้ใจเราไขว้เขวใจเราเป๋ได้ถ้าเป็นไปได้ก็หลีกเลี่ยงการพบปะสังสรรค์สนทนากับผู้คนที่ไม่จำเป็นนะครับเออเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่เงียบๆใช้สมาธิอยู่เงียบๆคนเดียวคิดโปรเจกต์คิดงานวางแผนอะไรก็ว่าไปใช้สมาธิที่มีอยู่กับตัวเองให้เต็มที่ที่สุดจะดีกว่า ท่านที่รอผลรอคอยอะไรมานานแสนนานสมัครงานไว้หรือว่าลงทุนลงแรงอะไรไว้แล้วอยากได้ผลลัพธ์เนี่ยเร็วๆนี้จะได้รับข่าวดีจากสิ่งที่ท่านลงทุนลงแรงไปไม่ว่าจะมากหรือจะน้อยแต่ได้รับข่าวดีแน่นอนถ้าทำดีมาโดยตลอดวันพิพากษากำลังมาถึงตามไพ่ใบนี้ผมอ่านตามหน้าไพ่เลยนะท่านที่ทำความดีไว้โดยตลอดได้รับผลดีแน่นอนแต่ถ้าใครทำไม่ดีเอาไว้ก็ต้องแนะนำกันตรงๆว่านะอ่าก็ต้องรับผลของการกระทำนั้นนะครับเราไม่เข้าข้างกันนะเราไม่อวยกันนะ แต่ใบนี้มาส่วนใหญ่จะทำนายทายดีว่าทำดีได้ดีอาทายให้อย่างนี้กันแล้วกัน วิสัยทัศน์ของคุณโอเค ตอนนี้ไม่ว่าคุณมีแผนอะไรในใจ คุณสามารถเอานำมาใช้จริงได้เลย บางคนมีแผนการอยากทำนู่นทำนี่มี plan ในใจไว้ ไม่ได้ทำสักที ขอให้เริ่มทำได้เลย บางคนอาจจะบอกว่าเอ้ยยังไม่พร้อมเลยยังขาดนู่นขาดนี่ ไม่เป็นไรครับ เราทำเท่าที่ทำไหว ทำเท่าที่ทรัพยากรจะเอื้อ ทำเท่าที่มีแรง เพราะอะไรรู้ไหม ถ้ามัวรอให้พร้อมมันก็จะไม่ได้ทำสักที นี่ไง และถ้าทำตอนที่ไม่พร้อมเนี่ย ทำไปเราก็จะได้รู้ไปว่าเออ ขาดตกบกพร่องตรงไหนอะไรขาดอะไรเกิน มันคือสัจธรรมมันคือความจริงนะครับ ถ้ามัวรอให้พร้อมจะไม่ได้ทำสักที เริ่มทำได้เลย ถ้าคุณมั่นใจว่าดี ถ้ามันไม่ได้เบียดเบียนชีวิตประจำวัน ไม่ได้เบียดเบียนตัวเอง ไม่ได้เบียดเบียนใคร ไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ตัวเอง และไม่ได้ทำความเดือดร้อนให้ใคร เริ่มโปรเจกต์ของคุณได้เลย เริ่มทำตาม plan ของคุณได้เลย อย่ารอให้พร้อม เพราะไม่งั้นจะไม่ได้ทำสักทีทำไปดูไปแก้ไขไปปรับปรุงไปอะไรขาดอะไรเกิน เดี๋ยวคุณจะรู้เองระหว่างทำประมาณนี้ กองนี้ค่อนข้างดีแต่ต้องเหนื่อยนะ เหนื่อยยากกว่าจะได้มา แต่พอได้มาแล้วคุ้มค่าเลยถ่ายให้อย่างนี้เอาไม่เอา <laughs> บางท่านบอกขอไม่เหนื่อยได้ไหม อยากได้อยากร่ำอยากรวยเลยแต่ขอไม่เหนื่อยได้ไหม มันก็อาจจะมีฟลุกๆหนึ่งในล้าน แต่คุณจะรอวันนั้นไหมล่ะ จะรอเป็นหนึ่งในล้านแบบ ความฝันลิบหลี่ หรือว่าจะลงมือทำเองสำเร็จด้วยตัวเองแบบยั่งยืนคุณเลือกเอาได้นะ ดวงดีแล้วต้องรีบตักตวงหน้าคว้าไว้คนเรามีดวงมีขึ้นมีลงตอนนี้ช่วงนี้ดวงขึ้นรีบตักตวงอ่าสิ่งดีงามกำลังมาโอกาสกำลังมาชีวิตใหม่กำลังมาคำว่าชีวิตใหม่ราวปาฏิหาริย์ดังกล่าวเมื่อกี้ถ้าถามว่าปาฏิหาริย์มาในรูปแบบใดได้บ้างเราไม่อาจสาธยายได้หมดเพราะบางทีนะลองนึกภาพตามดูเอาคร่าวๆอ่ะปาฏิหาริย์ในชีวิตมีคนช่วยเหลือได้รับเงินจากเสี่ยงโชคได้โชคลาภอะไรแบบนี้มากบ้างน้อยบ้างลูกหนี้ที่หายไปเอาหนี้มาคืนเจ้านายเอ็นดูผู้ใหญ่ ให้ทรัพย์สินได้มรดกได้ทรัพย์โดยเสน่หาหรือแม้แต่มีโอกาสเดินทางย้ายถิ่นฐานแล้วไปเจอโอกาสที่ดีแบบนี้ทุกอย่างมันเกิดได้หมดแม้แต่ว่าคนรู้จักนำเอาข่าวดีมาให้เราโดยที่เราคาดไม่ถึงเป็นไปได้หมดทุกอย่างมันดูฟังดูเป็นราวปาฏิหาริย์เพราะเราไม่รู้ล่วงหน้าแต่จริงๆแล้วไม่มีอะไรเป็นสิ่งบังเอิญนะครับโลกนี้ผมเชื่ออย่างนั้นแล้วตามความเชื่อก็มีมาแต่ไหนแต่ไรแล้วที่ว่าทุกอย่างไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนเพียงแต่ว่าเราไม่รู้ล่วงหน้าเลยมองว่าเป็นปาฏิหาริย์การดูดวงจึงมีประโยชน์ในการเป็นการเหมือนแผนที่ชีวิตชี้แนะแนวทางดูดวงให้เกิดประโยชน์ผมย้ำเสมอคำทำนายดีเอาไว้เป็นแนวทางถ้าไม่ดีอย่าไปจิตตกเพราะคำทำนายผมไม่สามารถครอบงำชีวิตคุณได้ประมาณนี้ที่สำคัญคือพอดวงดีแล้วอย่าลืมรีบตักตวงอย่างที่บอกน้ำขึ้นให้รีบตักดวงดีให้รีบตักตวงสิ่งดีๆนะครับโอกาสมาแล้วอยากทำอะไรรีบทำเลยตอนนี้ดวงคุณกองที่สามเด่นชัดมากว่าโชคดีของคุณคือโอกาสกำลังมาฟ้ากำลังเปิดอยากทำอะไรจะได้ทำ อ่าแล้วก็จะมีสติมีสมาธิอยู่กับตัวเองมากขึ้น บางท่านแบกภาระหนักแบกงานหนักแต่จะได้รับผลตอบแทนคุ้มค่าเหนื่อยอ่ะทายให้อย่างนี้เลย ส่วนท่านที่บอกว่าไม่อยากเหนื่อยแต่อยากร่ำรวยเลยอันนั้นก็ไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ ก็ต้องไปเสี่ยงโชคเอานะครับ ซึ่งเราก็รับประกันการันตีไม่ได้ว่าคุณจะได้หรือไม่ได้ แต่ถ้าลงมือทำเองในเวลาที่ดวงดีโอกาสได้สูงมากทายให้อย่างนี้ ดวงดีแล้วลงมือทำทันที อย่ารอช้าช่วงนี้ ดวงคุณดีมากนี่คือข่าวดีที่จะทำให้คุณชื่นใจเร็วๆนี้ของคุณกองที่สามนะครับ เป็นกำลังใจให้เสมอครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับอ่าขอบคุณทุกการติดตาม อย่าลืมกด subscribe กดติดตามไว้แล้วก็กดไลค์กดแชร์ได้ตามอัธยาศัยเลยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกคลิปของผมนะครับ เราพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ